จุ้ยลายเซ็นเบอร์โทรศัพท์วอลเปเปอร์มือถือ ชื่ออันไหนเสริมดวงได้มากที่สุด อันไหนสำคัญที่สุด เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ครับ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการเสริมดวง 5 อย่างนะครับ ที่คนไทยบางคนอาจจะยังงงๆอยู่ หรือว่าอยากรู้ว่าอันไหนเนี่ยสำคัญที่สุดจาก มากไปหาน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็เอาไปใช้ในการตัดสินใจก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะครับก็คือฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือการ จัดชัยภูมิจัดทิศทางให้เป็นมงคลนะครับ2ก็คือลายเซ็นนะครับลายเซ็นเสริมดวงชะตานะครับ3ก็คือเบอร์โทรศัพท์มือถือ4ก็คือวอลเปเปอร์มือถือนะครับแล้วก็5ก็คือชื่อมงคลนะครับก็เดี๋ยวจะพูดไปทีละอย่างนะครับโอเคเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากจุดแรกนะครับการเสริมดวงที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ชอบคอนเทนต์แบบนี้มากนะครับนั่นก็คือฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือการจัด บ้านหรือจัดที่ทำงานนะครับให้เป็นมงคลนะครับเสริมดวงชะตานะครับตามหลักฮวงจุ้ยของจีนนะครับซึ่งมีหลายสำนักมากๆนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยการจัดฮวงจุ้ยเนี่ย จะเสริมดวงชะตาเฉพาะในพื้นที่นั้นๆเท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆสมมุติผมจัดฮวงจุ้ยห้องผมเนี่ย พื้นที่เนี่ยก็คือเฉพาะที่มันจะเสริมดวงเฉพาะตอนที่ผมอยู่ห้องเป็นหลักเท่านั้นนะครับพอผมเดินออกจากห้องไปทำอย่างอื่นปุ๊บ เท่ากับว่ามันก็จะช่วยเสริมดวงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละนะครับแต่เวลาผมอยู่ห้องเนี่ยผมจะรู้สึกสบายรู้สึกปลอดโปร่งนะครับทำงานอะไรเนี่ยความคิดมันก็แล่นนะครับแต่พอผมออกจากห้องไปอยู่ที่อื่นไปทำงานที่อื่นปุ๊บ มันก็จะได้พลังตรงจุดนี้แค่หลัก 10% นิดๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งฮวงจุ้ยเนี่ยจะสำคัญเฉพาะตอนเราอยู่อาศัยเท่านั้นถ้าเราไม่ได้อยู่อาศัยก็จะไม่มีผลอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติคุณจัดฮวงจุ้ยร้านค้าคุณหรือบริษัทของคุณแล้วมีลูกค้าเข้ามาในร้านคุณแล้วมี คนมาดีลงานในบริษัทคุณแบบนี้ได้ผล 100% ครับเพราะว่าเสริมดวงได้ 100% เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่คุณอาศัยนะครับฮวงจุ้ยจะมีผลเฉพาะคนที่มาอาศัยในพื้นที่นั้นๆเท่านั้นแต่วันดีคืนดีคุณไปเจรจากับบริษัทที่เขาใหญ่กว่าคุณนะครับหรือว่าคนที่มาดีลงานกับคุณเนี่ยตกลงกันว่าให้ไปดีลงานที่บริษัทเขานะครับแน่นอนว่า ฮวงจุ้ยที่คุณจัดไว้ในบริษัทเนี่ยจะช่วยคุณได้แค่หลัก 10% เท่านั้นนะครับแต่หลักๆเนี่ยฮวงจุ้ยที่คุณต้องใช้เนี่ยก็คือฮวงจุ้ยของบริษัทเขาซึ่งคนทำฮวงจุ้ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ตัวเองได้เปรียบอยู่แล้วนะครับก็พูดง่ายๆคือเราไปบริษัทเขาเนี่ยเราไปใช้ฮวงจุ้ยเขายังไงเราก็เสียเปรียบนะครับแต่มันก็พอหนุนได้แค่หลัก 10% จากบ้านเรานะครับดังนั้นเนี่ยฮวงจุ้ยจะสำคัญเมื่อเราอยู่ในบ้านในร้านค้าในบริษัทของตัวเราเท่านั้นนะครับออกจากพื้นที่ปุ๊บ เสริมดวงได้แค่หลักไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับโอเคแต่จะสำคัญมากนะถ้าคุณทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งหรือว่ามีบริษัทเป็นของตัวเองนะครับหรือคนที่ไม่ต้องเดินทางบ่อยมีบ้านมีบริษัทเป็นของตัวเองเนี่ยสำคัญมากนะครับข้อที่2ลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นเนี่ยสำคัญมากสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือนักธุรกิจหลายๆคนนะครับลายเซ็นที่ดีจะเสริมดวงชะตานะครับในเรื่องของการค้าการขายการงานนะครับการติดต่อสื่อสารต่างๆลายเซ็นเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับคนที่ต้องเจรจาบ่อยๆต้องทำธุรกิจบ่อยๆต้องเซ็นเอกสารบ่อยๆนะครับนักธุรกิจบางคนเนี่ยเซ็นเอกสารแบบเยอะมากๆนะครับลายเซ็นเนี่ยสำคัญมากๆแต่คนที่ไม่ได้เซ็นเอกสารบ่อยๆนะครับลายเซ็นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่านานๆใช้ทีโหนานๆบางคนปีนึงเซ็น บางนับได้แหละว่าเซ็นเอกสารกี่ครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่นับได้แบบน้อยครั้งมากๆอ่ะ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับจะใช้หรือไม่ใช้จะเสริมหรือไม่เสริมเนี่ยก็แล้วแต่คนนะครับแต่คนที่ ใช้บ่อยๆควรเสริมเพราะว่า คุณทำธุรกิจบ่อยๆเนี่ยลายเซ็นแต่ละครั้งอ่ะมันมีพลังงานในการเสริมดวงอยู่นะครับก็ ลายเซ็นจะสำคัญเฉพาะตอนเซ็นเท่านั้นถ้าคนที่ไม่ได้เซ็นเอกสารอะไรบ่อยๆไม่ค่อยมีผลนะครับอย่างที่3นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือ เบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยจะสำคัญก็คือตอนที่เราคุยงานเป็นหลักนะครับโทรคุยงาน ตอนโทรคุยงานเนี่ยสำคัญมากนะครับแต่ บางคนเนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือเป็นเบอร์อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับตอนที่คุณใช้อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ย เบอร์ก็สำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับที่ ใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือมงคลเนี่ย ไม่รู้อย่างหนึ่งก็คือ บางคนอ่ะไม่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เลยแต่ชอบไปเลือกเบอร์ไปเลือกเลขเองไม่ดีนะครับแบบนี้อย่างบางคนเนี่ย เกิดวันศุกร์นะเกิดวันศุกร์เนี่ยเลข8เป็นกาลีประจำวันนะครับคือถ้าใช้เลข8มักจะมีเรื่องให้เหนื่อยตลอดนะครับก็ใครที่เกิดวันศุกร์เนี่ยอย่าลิไปใช้เลข8นะครับเจอหลายคนมากนะครับดังนั้นเนี่ย ใครที่ซื้อเบอร์กับผมผมจะเป็นคนเลือกให้ เพราะว่าเจอปัญหาแบบนี้โดยเฉพาะคนเกิดวันศุกร์ชอบเลข8อ่ะ888 789 289เลขรวย ปรากฏเกิดวันศุกร์อ้าวทำไมใช้แล้วเราไม่รวย เกิดวันศุกร์ไงฮะ เจอแต่ปัญหานะฮะคนเกิดวันศุกร์ต้องข้ามเลข8ไป แต่เบอร์โทรศัพท์มือถือก็ถือว่าสำคัญในยุคออนไลน์ ยิ่งคนใช้อินเทอร์เน็ต ผ่าน มือถือตัวเองบ่อยๆเนี่ยถือว่าสำคัญจำเป็นพอสมควรนะครับ อย่างที่4นะครับวอลเปเปอร์มือถือ วอลเปเปอร์มือถือจะสำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์หรือใช้มือถือนะครับ เพราะว่าวอลเปเปอร์มือถือเนี่ยจะช่วยเสริมดวงชะตาคุณในหลายๆครั้งที่ใช้มือถือ ใครใช้มือถือบ่อยๆเนี่ยวอลเปเปอร์มือถือสำคัญมาก อย่างตัวผมเองเนี่ยพูดกันตรงๆเลยว่าผมค่อนข้างติดมือถือนะครับ ดังนั้นเนี่ย วอลเปเปอร์มือถือถือว่าสำคัญกับตัวผมมาก เพราะว่า 1 ผมทำออนไลน์ 2 ผมติดมือถือนะครับ ทุกครั้งที่ใช้มันจะมีพลังงานไหลเวียนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจวอลเปเปอร์เนี่ยก็ 199 บาทเท่านั้นนะครับ จากปกติ 599 แถมฤกษ์เปลี่ยนกับคาถาที่ควรสวดให้ด้วยสำคัญมากนะครับสำหรับคนติดมือถือ คนที่ใช้มือถือบ่อยๆ หรือคนที่ทำออนไลน์นะครับ อย่างสุดท้ายครับ ชื่อมงคล ชื่อเนี่ยผมพูดก่อนเลยนะว่าสำคัญที่สุดในการเสริมดวงทุกศาสตร์นะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็ต้องใช้ชื่อนั้น สมมุติว่าคุณชื่อรวยแล้วกันสมมุติคุณชื่อนายรวยนะครับ สมมุติวันนี้คุณเป็นประธานบริษัท คุณอยู่บ้านคุณ คุณก็ใช้ฮวงจุ้ยของคุณนะครับ คุณอยู่ในบริษัทคุณ คุณก็ใช้ฮวงจุ้ยของคุณ คุณอยู่ในร้านค้าคุณก็ใช้ฮวงจุ้ยคุณ แต่ว่าวันนี้สมมุติคุณไปดีลงานข้างนอก เฮ้ย สมมุติบริษัทอื่นเขาเรียกคุณไปสัมมนา เรียกคุณไปเขาเรียกว่าไปเป็นเกส ไปเป็นแขกรับเชิญ หรือว่าไปดีลงานข้างนอก แน่นอนครับ คุณต้องไปใช้ฮวงจุ้ยเขา ซึ่งเขาทำไว้สำหรับตัวเขาอยู่แล้วให้เขาได้เปรียบคุณ แต่ตราบใดที่คุณชื่อรวย ชื่อรวยจะติดตามคุณไปทุกที่ ไม่ว่าคุณจะหลับ คุณก็ชื่อรวย คุณตื่น คุณใช้มือถือไม่ใช้ คุณก็ชื่อรวยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ชื่อถือว่าสำคัญที่สุด ใครที่อยากจะเสริมดวงในอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ควรเสริมเรื่องชื่อก่อน อย่างลายเซ็นอย่างเงี้ย บางคนชื่อไม่ดี แต่ไปเสริมลายเซ็นก่อนเนี่ย สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ชื่อสำคัญที่สุด และที่สำคัญนะฮะ ชื่อไม่ต้องเปลี่ยนจร พูดง่ายๆคือเปลี่ยนครั้งเดียว คุณใช้ได้ตลอดชีวิต คุณไม่ต้องเปลี่ยนจร อย่างฮวงจุ้ยเนี่ย บางบริษัทจัดฮวงจุ้ยทุกปี พนักงานบ่น เหนื่อยยกของกันอีกทุกปีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ชื่อเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะ 1 เปลี่ยนครั้งเดียวอยู่กับคุณตลอดชีวิตนะครับ 2 ไม่ต้องเปลี่ยนข้อที่2นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกคุณก็ใช้ชื่อนี้มันเสริมดวงได้ทุกที่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเปลี่ยนชื่อมงคลนะครับก็จัดโปรพิเศษนะครับปกติ 3,990 ลดเหลือเพียง 1,990 เท่านั้นนะครับโอเคก็เปลี่ยนได้ทั้งชื่อตัวคุณแล้วก็ชื่อบริษัทหรือชื่อร้านค้าหรือชื่อเพจชื่อช่องได้หมดเลยนะครับก็อันนี้มาให้ความรู้สำหรับ 5 สิ่งการเสริมดวงนะครับว่าอันไหนสำคัญที่สุดโอเคก็คลิปนี้ให้ความรู้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กระดิ่งไว้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับสวัสดีครับ